สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับหมอบ้านนอก ทางหลังนี่แม่น ขิงคำ
ตีปลาลุง
ลอยๆ
สบายดีพี่น้องมือบ่ว่างมือเปื้อนพี่น้องเอาใน
เพิ่นสิพากันเฮ็ดหวานพี่น้องหวานหมักอื้อ
โจม
หมักอื้อหรือหมักฟักทองขิงคำวะ
บ้านเฮาเอิ้นว่าโจม
สิเป็นตะกินอยู่บ่พี่น้องไปเบิ่งอาลูกสาวหลานยังนอนอยู่ในอู่พี่น้อง ข้าวข้างในก็สีมืดๆในนอกกล้องกับพี่น้องเอ้ย
ก็บอกเนาะ
ถ้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่า มันสิเป็นตะกินอยู่บ่พี่น้องเอ้ยสิแซ่บสิหวานสินัวส่ำใดสิหอมส่ำใดพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปลงคลิปหลายมื้อเลยพี่น้อง
สบาย
บ่สำบายสงสัยโควิดมื้อนี้พี่น้อง
นี่
สงสัยโควิดมาจอบพี่น้อง
น้องว่าเอาสาไปสั่นนะ
กลางคืนนะจน
ไปเพิ่นซอยเป็นเป็นตอนเป็นตอนเป็นซอยแล้วแล้วพี่น้องนะแล้วก็จะเอาไปต้มพี่น้อง
โควิดน้องซอยกลางคืน
ติดตามชมนำกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องหลังจากกันกินค่ำเนาะเขานั่ง ไอ้ร้อยเพิ่นนางอันสั้นเพิ่น ซอยเป็นตอนแล้วก็เอามาแช่น้ำจักหน่อยเนาะพี่น้อง แช่น้ำ จักหน่อยแล้วเราก็เอาไปอั่นข้างหม้อไว้แล้วตอนนี้เนาะ แล้วสิให้ไปให้เบิ่ง น้ำร้อนแล้วหมดน้ำร้อนน้ำเดือดนะพี่น้องเราจังเอาลงพี่น้อง ถ้าไผบ่เคยอั่นเฮ็ดนะ ก็มาถาเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่า เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้สูตรแบบนี้ มันง่ายพี่น้องเอ้ย ไผเฮ็ดก็เป็นอันนี้นะพี่น้อง ไผเฮ็ดก็เป็นนะพี่น้อง ได้เบิ่งน้ำร้อนก็ว่ามันเดือดแล้วหรือบ่ได้เดือดเนาะ โอ้ย น้ำบ่ทันเดือดซะพี่น้องถ้าน้ำน้ำเดือดท่านจังสิเอามาลงนะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วพี่น้อง เฮาสาวอัน ฟักทองลงพี่น้องโอ้กุ้ย โอ้กระเด็นใส่พี่น้องเอ้ย นี่ เอามือฮุบหล่นนะพี่น้อง นี่ เอามือฮุบเลยพี่น้อง น่า อุ้ยใหญ่ ดาดมือพี่น้อง อุ้ยใหญ่ อุ้ยใหญ่ ผู้หอนนะพี่น้องจะเอามือยุบเอาพี่น้องเอ้ยอย่า ป้าหอมเลยพี่น้องส่งกลิ่นหอมออกมาเลย นี่ ต้มซะก่อนพี่น้องต้มให้มันเปื่อยกันเนาะ ลงมือเองเลยมันนี่พี่น้อง หัดต้มจนจนกว่ามันจะเปื่อยพี่น้อง มันจะเปื่อยให้จังเอาน้ำตาลบ่เอากะทิเอาอีหยังใส่บ่ แล้วไปตะกินพี่น้อง แซ่บๆรสแรกมันนี่พี่น้อง พอได้มักหวานก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอนด้วยพี่น้อง อ่าเบิ่งมาส้มกะฝากด้วยพี่น้อง หมดแล้วพี่น้อง ถ้าจะเอาพาหมอมาปิดไว้จังหน่อยเนาะพี่น้องอาจนมันห่อนมันเดือดท่านจังใส่น้ำตาลพี่น้อง พาหมอปิดไว้อีกจัก ป้าครึ่งชั่วโมงพอละพี่น้องเพื่อมันสิสุกเนาะ นะ
พี่น้อง
ตอนนี้เปื่อยเรียบร้อยพี่น้องไอ้ห้องนอกจากต้มไปประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง
ต้มให้มันเละแบบนี้ค่อยเขียวให้มันอ่อน
ใส่น้ำตาล
มันแซ่บมันจังหอมเละแบบนี้โตหมากเออพี่น้อง
ใส่น้ำตาลแล้วก็น้ำตาลเปื่อยก็ถือว่าโอเคกินได้พี่น้อง
แต่หวานกับหมักเอิ้นนะ
จักบวงเลย
หมักหวานบ่ อย่ามันหวานโผล่เนาะพอกันเนาะ
บ่ต้องอะไรอ่ะ
ให้หมักหน่อยหมักหมักหวานหมักยังแห้งกาใส่หลายๆพี่น้องแต่ห้าเนี่ยต้องจะต้มให้
ขลุ่น
เย้คิดินเหียบ้านหัวเออ
อ่อนเขียวเลยนี่ น้ำตาลเขียว
เรื่องอ้อยห้อยเลย
ว้าว
เขียวแบบนี้พี่น้องเขียว
มันคือบ่มีหมัก
ข้างไว้อีกบ่นี่
ห่างแล้ว
ข้างไว้จักครึ่งชั่วโมง
นี่
ใส่เกลือ
เนาะ
จะคือเห็นให้มันเปื่อยเจ้าคือบ่เห็นให้คนอื่นไปตอดไปตอด
จังหน่อย
อันนี้โจ้ได้กินครับบ่แม่นนะ
โจ้ลูกนะเพิ่นโจ้
เออ ก็เจ้า
มาให้เป็นต่อลูก เอาบักผ้ามามันในตู้เย็น
เอาโอเคพี่น้องเอาไว้อีกจักหน่อยแม่นบ่
ใส่บักผ้าก่อนมาเลย หั่น โจ้เออเขาสิใส่ตั้งแต่
ให้บอกข้าวพี่น้องมันเนาะ
หมักข้าว ข้าวหมักข้าวกับหมักข้าวบอกเกปันได ข้าวพอดีเขาขูดไว้ เขาใส่กะทิเขาใส่หมักข้าวแบบนี้หมักข้าวสดๆแต่เขาก็บอกขันเขาใส่แบบนี้พี่น้อง
ใส่หมดเลยแม่นบ่
ใส่หมดเลย
อ่าน่ากินอีหลีน่าทานขนาดนี้พี่ครับ
ลายแสบลาย อันเขาก็ คนคนบัดนี้เออคนเข้ากันแล้ว ทิ้งคำอย่างคนหมักได้นี่นี่
ของโปรดจ้า
ของโปรด
เด้
แม่
หน้าตามันก็แบบ
เป็น
เออน่ะโจ้หมากอื้ออันนี้นะ
มาแทนตาล
โจ้ฟักทอง ไม่ใส่ได้ลูก
หอมพี่น้องเป็นตาแซ่บนะ
หอม
หอม
มันถ้าก็สิข้างใส่ไฟอ่อนๆมันออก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 อยู่
ค้างไว้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง
มันออกบ่ต้องเห็ดไฟแห้งเลยเห็ดไฟ
แล้วก็มา
อืม
อ่อนๆ
เบิ่ง
อาจจะมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
มาเบิ่งตอนกินเหมือน
โอเคพี่น้อง
วานนักสมัครเออคือ
หลังจากผ่านมาได้ครึ่งชั่วโมงพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง
อ่าเขียวจนว่าอื้อไหวผักอะไรบ้านนี่นี่โจ้บักอื้อบานเฮา
โอเคเลยพี่น้องบานนี้ ฟักทองพี่น้อง
เออโจ้
อ่ะปรุงได้เลย
ปรุงได้ปรุงได้ เดี๋ยว
หน้าตาพี่น้องหลังจากปรุงลงมาเนาะพี่น้อง
ทำไมก็จะเอาถั่วเลย
การ น่าทานจังเลย
ของฉันนะเนี่ย
โจ้บอกอื้อ ถ้าอยากจะเห็ดแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อมีหลายแบบเห็ดหวานนะ
แล้ว
เค็ม
ปิดไว้
ไปเบิ่งตอนกินนี่พี่น้องไอ้บ้านนี่นะ แซ่บอยู่ป่ะ แซ่บเยอะ
แซ่บไหมหวาน
กินหวาน
เว้ย
หรือว่าโจมักอื้อฟักทองพี่น้อง
สวดเขาโลด
ตอนนี้มันยังห่อน ค่อยๆซิมค่อยๆกินพี่น้อง
กินให้
กี่แหละจะเอาไปอันแบ่งไปให้แม่อันสะจอยน้ำ
ก๋วยเตี๋ยว ไปให้แม่
แบ่งต่างหากบ่แม่นต้นนี้ได้ไปตักต่างหาก
เอาไปไป เอาไปไว้ให้แม่ก็เอา นำ
แม่ก็เล่าโอ้ยเราบ่อยาก
แล้วบอกห้าเดี๋ยวตอนห้าเลยเห็นเอาโจ้มาคือมาให้เด้อเรา
ฮะ แม่ก็เล่านะ แม่นได้บ่วะ
เนาะ
อันแม่ก็เล่ายันบ่ได้เว้าซะนะ แซ่บอยู่ ลองซิมกัน
อร่อย
นี่หมอหมอสิลองคำแรกพี่น้องฮ้อน
กินถ้าเกิดกินรสชาติกันก็อ้อ
มาเบิ่งเด็กๆกิน อืม แซ่บๆ อะไร เอาเฮ็ดกินข้าวแซ่บอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
แซ่บ
มันมีมือกล้องหมอกันแล้ว กินแบบนี้พี่น้อง ไปจะมองเก่า สาวหล่าพี่น้องมันบ่ได้กินแล้วมันไปหาเล่นเนาะ
ค่ะสบายดีปะลุงนะแม่ สบายดีปะลุงนะ
อืม สบายดีด้วยฮะ
อยากกิน
อ่ะแซ่บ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 อ่ะ
บวกมาดิ
กระบะลูกคอยขึ้น ไม่ป้อนลงหละไม่ป้อนไม่ป้อนแสบบ่
เปลี่ยนใหม่ก็ได้ ไม่มีใครกินเลย ชอบมะพร้าววะ
อืม
ชอบมะพร้าว ทำไมชอบมะพร้าว
มาพี่น้องมา
มันก็มากินเนาะ
กินน้ำกันพี่น้อง
แสบบ่ลูกบ่
สวย
มันบ่แม่นมีแต่เท่านี้นะพี่น้องพี่ พี่
บ้า
อ่าโอเคนะพี่น้องกำลังแสบกำลังนัว บ้านนี้ซื้อซื้อแบ่งไปแบ่งไปให้อันแม่สะจอยน้ำพี่น้อง
ก็เงินเจ๊เกาเหลา
เพื่อก็ให้กินข้ามในผ้าไปเนาะกินข้าม เข้าไปร้อยเนี่ย
โอ้โหมันหอดนะลูก
ลาพี่น้องไปพอกันอยู่เพื่อนแม่สะจอยอีกพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้มาหอนเพื่อนนั้นเพื่อนย่ายเลยพี่น้อง
สบายดีบ้าลุง
เพื่อนแม่สะจอย อีกรอบหนึ่งของเราสามรอบสี่อาเทื่อแม่ทงหวาน
เขาถือเอง หลอกหนึ่ง
เอาหวานไปให้ย่ายพี่น้อง รัดกันให้แล้วมันจังห่ม
เออเย็นว่ะ
อย่าให้กินข้าว มาเงียบเงาขนาดเนาะ <laughs> กินข้าวก็ยังปิ้งไก่ โอ้ยหนังลงนังไร
สามร้อยสามร้อย
ไม่ต้องพูดสาดอก มันแต่แน่แสบๆสาวเมื่ออีกว่าทง <laughs>
แม่
ไปไป
ว่าโจบักอื้อ
แต่อะไรล่ะโชคดี
นางออนผัวก็เป็นมา
อ่า
ฮะท่านั่นน่ะเป็นไง
เมียใหม่แล้วอ่ะ
โอ้ เอาเมียใหม่เลยประจานอติดแท่นำจัก แล้วมันถือเครื่อง ติดอยู่บ้านแล้วบ่มาบ่จัก นางงามไปใช่นี่
ต้องละ
ลงใต้บ่อืม อะไรมันครบได้อโอ้มัน บางอาหารยายพี่น้องคนกินข้าวกับพี่ทัง
อบ
ขากบ
ขากบ
เที่ยว
อุปซิวปิ้งหมู
ไป
ปิ้งไก่แล้วก็แจว
ต้ม
เจ้าเออ โอ้ยบ่ได้มาหึงเราเป็นไข่ได้สองมื้อเลยมื้อที่สามมื้อนี่ก็ยังบ่ทันได้เศร้าเลย
อืม
หักมา
โควิดเนี่ย
คือได้ จนบ่ได้ลงของหมอบ่ได้ขึ้นเมือง ว่าจะขึ้นไปอบรมก็บ่ได้ขึ้นให้เขาขึ้น ไก่ก็กินข้าวอยู่ ไก่เจ้าของหน้าติ
แม่
โอ้ยมันซ้ำสิกินเนาะ
มันจะครบคนมันจะครบ
เรื่องบ่คิว
ปลาซิวแพ้แพ้มาให้อุปลาซิว
แม่ทำหน่อย
อืม
เออเขาได้หลายบ่
บอกนะ
อืม อุปซิวแล้วมันแซ่บ
แม่บี้
แต่เฮิงเขาจะกินเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่คุยมาหมด
โอ้ <laughs> เจ้าของเราบ่กินซ้ำได้มากิน มาได้แซ่นห้าบนซ้ำบนนั่นเพิ่นมานี่ มาแล้วบ่มาพอหยอกเพิ่นว่าเออ เมื่อเลี้ยงลูกน้อยบ่วะ ได้ไหมแล้วบ่มาแล้วบ่วะ บ่มีเด้อเพิ่นน่ะ
เฮ้ยมันก็นั่งเลย
นี่ไง นี่เอาไปใส่ปากเลย
อืม
นี่มันเป็น
มาใครวะ
มานี่
ตึกเต้
หืม
มากินคำนี่บ่
มากินคำคำคอมันไม่กิน
อือ มันมานำเจ้าของ ไปไปถือเจ้าในพาอันน่ะรู้ ตื้มตื้มเจ้าในพาอันนี้สิมั่งนี่รู้ลงไปจังได
นี่น้องปากเราเอง
อ้าวตึงตึงตึงอยู่ อือ
ไอ้ไม้ได้ไหม
ฮะ ไปลงไปนี่มืดพระสีมานี่เนาะ
มืดแล้วเนี่ยละ หกโมงแล้ว
เอ่อยามมื้อเช้าเช้านี่ไปแต่เช้าบ่
เช้านี่ เช้าแหละ
กินข้าวแลงแล้วไปบ่
อืมไม่ได้กิน
อืม
แล้วยามมาแรง
ไปกินอยู่พุ่นเลย
ยามแรงนี่กินอยู่เพียง
เอ่อ
เอาโซ่เอาเออเออ
<laughs>
มา
เอาโทรแล้วก็แล่นแล้วแหล้วเนาะ หานางบ่พอซ้ำ ไปโรงพยาบาลสีเขียวคือสิแม่น ไปนอนเล่นอยู่พุ่นละ
อืม
น้องอ่อนกินข้าวคือคือช่วงบดแซ่บ กินแบบนั้นบ่
เขาซ่า
เออ <laughs>
สิแก้หาในมาแกงมื้อเช้าเลยว่าบ่ได้แกง
อืมเป็นอะไร
กินโชว์คนตาเปียก
ถ้าจะแกงกินกับไผเนาะ
หมูมันแซ่บ
กินสองคนบ่แซ่บ
อืม
ขอพินซ้ำ ลองของ
อ่ะ
แซ่บอยู่บ่ยายกินข้าวน่ะ ตีแต่บ่มีของกินเนาะ หวานมันก็มันมันอยากหวานโพดเฮาว่ะแต่ว่าผู้มักหวานแต่จักแล้วเฮากินน่ะว่าจากหวานโพด
สวยไหมวะ
<laughs> เบิ่งพี่น้องยายน่ะกินกับข้าว คือกับหมอเลย หมอก็กินกับข้าวแล้วก็แล้วเลยได้เนี่ย เอาล่ะพี่น้อง มาฮอดนี้หมอก็สิได้ลาเพียงส่ำนี้พี่น้อง สิได้เมื่อซะก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้นะ เอาหวานมาส่งให้ยายเพิ่น มาจ่อเบิ่งบ่ได้มาเฮิงเลยพี่น้องเป็นไข้หมอก็เลย พาเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอบ้านนอกคือเก่าพี่น้อง ฝากหมอในพี่น้องเอ้ย พอให้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปพี่น้อง
อย่าลืมหมักตัวเล็กกันสิ
ไปพี่น้อง พบกันคลิปหน้า